นี่ครับ ตอนแรกผมปลูก10ร่องนะครับผมเนี่ย10ร่องนะครับ10ร่องข้าวนะทุกคนแต่เขาเกิดแค่6ร่องนะครับผม ไอ้สองร่องฝั่งเนี่ยมันติดกับไอ้ รากยางพาราเกินไปนะครับผมเนี่ยผมก็ได้มาไถทิ้งเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับผมเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะเราก็มาไถทิ้งไปเลยครับไถกบหญ้าเข้าหาโคนต้นยางนะครับผมเนี่ย สำหรับพันธุ์ซิวเราก็จะเก็บไว้แค่6ร่องครับผม6แถวนะ ทุกคน สำหรับ ฤดูกาลนี้ก็แถวก็จะเหลือแถวละ6แถวละ6นะครับผมก็เหมือนเดิมครับระยะห่างก็30 40 30 40 30 40นะครับผมสำหรับระยะห่างรองข้าวนะทุกคนนี่ครับ ก็สำหรับพันธุ์นี้ก็สังเกตดูใบเขาค่อนข้างสวยครับทุกคน เนี่ยเขาจะเป็นใบใหญ่ๆใหญ่กว่า พันธุ์หอมภูพานที่ปลูกด้านบนนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคฮะเกิดได้ระดับนี้ในสวนยางพาราอายุ3ปีนะทุกคนนี่ครับ แต่มองมุมบนไม่ค่อยสวยนะ